ครับ
ฮะ เอ้า สวัสดีและสบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พบกับบ่าวต้นคำตากล้า Channel ครับ มื้อนี้บ่าวต้นก็มาได้เนื้อมานะครับเนาะแม่เพิ่นซื้อเนื้อมาก็สิรวนกินครับอันนี้ก็ซอยเรียบร้อยแล้วล่ะปรุงรสแล้วนะครับปรุงเรียบร้อยแล้วใส่ซอสหอยใส่รสดีครับหลายอย่างนะครับแล้วก็อันนี้เป็นน้ำซุปครับน้ำใส่เพียน้ำครับก็สิไปค้างไฟแหละครับอันนี้แล้วก็สิเด็ดใบขี้หูดใส่ครับใบมะกรูดแล้วก็สิร่วนไปครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งว่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขางไฟให้มันอะไรก่อนส่วนหลังบ้านครับ
นะครับ
ส่วนหลังบ้านคุณแม่มีอันมีนี่ครับเนี่ยก็ดอกแคเอิ้น
มะอิหยังเกาะ <laughs> มะหยัง
ดอกแค
อ๋อ
มันเป็นแปลงผักเพิ่น
คุณแม่เพิ่นปลูกไว้ครับ
อืม แม่นมีใบใบแมงลักเนาะเอาภาษากลางใบอีตู่ละบ้านฮะอืมอันนี้เป็นอันนี้อันต้นต้นมะลิจี้ว่าต้นเคยปลูกไว้ตั้งแต่แต่ดนล่ะ
ใหญ่ขึ้นมาแล้วอ๋อ
แต่ง่ายแล้วแต่ทำไม่ได้กินมากเลยพี่น้องไปเบิ่งอันต้นมะกรูดต้นมะฮุ่งน้อย
โอ้
ต้นมะฮุ่งน้อยจิ๋วแต่มันเกิดเองแล้วมั้ง
อ้อ เบิ่งอั่นเพิ่น
โอ้ลิ้นจี่ยังสิได้กินบ่เนาะ
แม่เพิ่นตากอิหยังไว้นี่ฮึ หือ <laughs>
อันนี้เป็นกล้วยหอมเนี่ยครับเนี่ยกล้วยหอมมาจากอันเอ่อเพชรบุรีเด้เอาพันธุ์มาจากเพชรบุรี
เบิ่งครับ
แต่ว่าพอเพิ่นปลูกไว้หลังห้องน้ำเพราะว่ากล้วยหอมมันสิมักน้ำบ่เพราะว่าใบยะนางก็มี
ใบยะนาง
ใบยะนางอันนี้ก็สิเป็นไอ้เออพืชผักสวนครัวเพิ่นเนาะ
ครับ
ก็หลายอย่างอันนี้สิเป็นไอ้อิหยังก็หึแกงไข่หน่อไม้นะครับลืมแล้วบัดนี้บ่าวต้นก็ได้
ที่ สระอันนั้นบ่
เอ่อชะอม
อืม
ครับผมชะอมแม่นบ้านอีสานบ้านเราเอิ้นผักขานะครับใบยะนางครบพร้อมครับเหลือแต่หน่อไม้แล้วบัดนี้แกง เดี๋ยวเอาอันใบมะกรูดไปใส่อันหม้อมัน อันนี้ก็ตอนมาจากอัน ต้นมะกรูดนี่ตอนมา ตอนมาจากไอ้โคราชนะ สมัยว่าต้นเป็นทหารนะนี่
หอมๆเลยเนาะ
อืมนี่ ตอนมาจากโคราช เพราะว่าอัน ตั้งแต่ตอนมาแล้วก็เอามาให้เพิ่นปลูกตั้งแต่ต้นน้อยๆวันนี้ก็ใหญ่นะ ใหญ่ครับ ก็พอได้ใช้อยู่ พอได้ใช้อยู่ไป
ไป
เดี๋ยวจะเอาไปใส่หม้อครับไปไปจ้า ได้ไหม
เอา
ใช่แก๊ส กด
จะใส่ใบมะกรูดนะครับ เพื่อความหอมพี่น้อง เดี๋ยวนี้ทามันฟดก็ครับ หยายหยายที่แรกอยู่เตาถ่านครับบ่ได้ใจบ่ทันใจครับ ก็เลยย้ายมาใส่แก๊ส
อืม
เปลี่ยนมาทาง
ห้องน้ำ
ครับ นี่ก็จะเป็นห้องครัวเนาะของเจ๊น้อยเพิ่น ครับ นี่ที่เด็ดเนี่ยเพิ่นได้อันนี้ไหม
เครื่องซักผ้า
ครับเครื่องซักผ้า อันนั้นเครื่องเก่ามันเก่าแล้วครับผม จัดเครื่องใหม่ไปเลยครับ สิบแปดกิโลครับผม
ใหญ่กว่าเก่าบ่
ใหญ่กว่าเก่าอยู่ ครับ
อืม
น้อย นี่แหละครับ นะมาเบิ่งหม้อครับต่อ ได้แล้วปะ
อืม ไป
อ้าว อันนี้ปรุงรสเรียบร้อยแล้วเออว่ากระเด็น
โอ้
ครับนวดนะครับ นวดพอนั้น
ไปสุกแล้วบัดนี้
สุกหลายเดี๋ยวยาก เริ่มซิกน้ำปลาใช่ น้ำปลาเพื่อความหอมนะครับ น้อยบ่ละ สิ่งที่คาดบ่ได้เลยก็คือ ปลาร้าเออบ่แม่นได้ครับ <laughs> เอาเรื่องแล้วได้ปลาร้าบ่ได้ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วจะไปกินกันเบิ่งครับ
ไป ปึ๊บ
อันนี้ก็ซอยหอมครับ เดี๋ยวสิเอาใส่อัน
ห่อส้มปลา นี่
อืม
ใส่แจ่ว
ใส่แจ่วอันนี้ใส่อันยังบ่ได้ใส่น้ำนั้น
ได้แล้ว
ใส่น้ำปลาผงชูรสแล้วบ่
ได้แล้ว
น้ำปลาใส่ละ
เออขมันจางกับซิกน้ำปลาซะอีก
โอเคครับมื้อนี้ก็นี่แหละครับอาหารเช้าของบ่าวต้นครับกินครับคุณแม่ครับ แล้วก็ตากล้อง มีอันอันนี้ลวกเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เป็นเนื้อนะเนาะ เนื้ออัน
อืม
นั่นแหละครับมาจากอ่าอิสราเอลครับผม
อือฮึ
ตลาดบ้านเฮานี่แหละครับ <laughs> บ้านหนองพอก
<chuckles>
แล้วก็สิมีแจ่วแล้วก็อันนี้ส้มตีนอันนี้ส้มตีนนะครับนี่มาจากสกลพี่ชายซื้อมาฝาก จากอำเภอเมืองครับส้มตีนโพนยางคำครับผม อันนี้ก้อยหอยครับพี่น้องโอ้หลายอย่างเลยแจ่วบอง ผักแล้วก็
ปิ้งไก่ ปิ้งหมู
ปิ้งไก่ของพ่อเฒ่าโคกพ่อเฒ่าโคกบ้านหนองพอกครับเนี่ยดัง เป็นปิ้งไก่ในตำนานเลยครับส้มปลา ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้อง คุณแม่จัดก่อนแล้วครับ เอามาแซ่บๆนะกันครับผม บอกว่าอะไรขยายความห้างเอาจะค้ำก่อนให้ เพื่อพี่น้องครับผมข้าวเหนียวเยอะ
อืม